ซิงเกิล LYKN นะครับทุกซิงเกิลเลยครับ LYKN Official นะครับผมเพลงล่าสุดอย่างเพลง LYKYOU ก็ได้คนแต่งเนื้อสุดพิเศษด้วย
พิเศษ
อย่างคุณตุ้ย-ชยธร ก็เป็นเรียกว่าเป็น เขาเรียกนักเขียนมือทอง ผู้แต่งเพลง LYKYOU ที่มีเนื้อหากิน
ใจ
กินตับ
มีไม่ได้พูดถึงเพลงนี้ไหมฮะไม่ได้อยากพูด
ก็เพลงนี้เป็นเพลงขอบคุณแฟนคลับอะไรอย่างงี้แบบว่าเนื้อหาจะประมาณว่าคือถ้าเราไม่มีแฟนคลับอะไรแค่ก็น่าจะแบบไม่ได้มีความสุขถึงขนาดนี้อะไรแบบเราประสบความสำเร็จได้ก็เพราะทุกคนด้วยอะไรก็อยากให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆเป็นเพลง LYKYOU นะครับ
จริงๆเป็นครั้งแรกป่ะคะที่ ลงมา
จริงๆก็ก่อนหน้านี้ก็มีส่วนร่วมบ้างอย่างเพลงดึกมากแล้วก็10 ล้านวิวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่างเพลง LYKN อ่ะก็เคยที่มีส่วนร่วมก็คือเพลงฉ่ำครับแล้วก็เพลงพงกับหยอกไม่หลอกก็มีไปแบบแตะๆบ้างแต่ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นเพลงฉ่ำครับหลักๆแล้วก็เพลงนี้คือได้มาแบบแต่งทั้งเพลงเต็มตัวคือได้ compose ด้วยเลยคือก่อนหน้านี้จะแต่ง lyric อย่างเดียวแต่ว่าเพลงนี้คือได้ compose ด้วยแล้วก็มีพี่แกงช่วย produce ให้ครับ
ถามเพื่อนๆในวงพอตอนที่เขาแต่งมาทั้งหมดแล้วเอามาให้ดู ความรู้สึกแรกคืออะไรเพราะมันเต็มเพลง
ตอนแรกผมฟังก็ผมชอบนะครับเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่มีความหมายดีเนื้อเพลงมันก็เขียนถึงแฟนๆทุกคนนะครับตุ้ยก็เขียนจากที่
คือไปตุ้ยคือมันก็
คืออะไร
ไม่มีอะไร
นั่นแหละน้องก็เขียนจากใจจริงๆ แล้วก็อยากให้แฟนๆทุกคนได้ฟังใช่แล้วพอผมฟังก็ผมชอบอะครับแต่น้องมันตอนแรกมันก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าแบบมันจะเพราะหรือเปล่า
จะผ่านไหมจะผ่าน
หรือเปล่าแต่สุดท้ายมันก็ได้พี่แกงช่วยปรับแต่งอะไรจนออกมาเป็น perfect version
ใช่เพราะตอนแรกผมฟังรู้สึกว่ามันเหมือน reference แบบพวกแบบ OST จากซีรีส์เกาหลีเลย feel นั้นเลยแบบแซมคิมอะไรอย่างเงี้ย
คุณอย่าไปพูดเยอะ
ที่จริงแล้ว
คล้ายๆคล้ายๆเออเป็นเรียกว่าไอดอล
ไอดอลไอดอล
Inspiration
ครับผม
แต่เรามีแชร์ไหมคะเพราะมันเป็นเพลงที่เราอยากมอบให้แฟนๆได้มีแชร์ไหมคะว่าแบบเราอยากให้ถ่ายทอดความรู้สึกเป็นแบบไหนให้เขา
ผมคิดว่าตุ้ยเรียบเรียงมาดีมากเลยครับ เพราะว่าเป็นความรู้สึกที่แบบว่า เอ้าผมพูดจริงๆ ผมรู้สึกว่าเป็นแบบคำพูดที่แทนใจพวกเราทั้งหมดเลยแบบพวกเราไม่ต้องไปแตะอะไรเลยตุ้ยรู้ดีที่สุดอยู่แก่ใจ
คือก็จะมีตอนอัดที่แบบว่าแต่ละคนอยากร้องยังไงก็แบบทุกคนก็จะมีสไตล์การร้องของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งแบบผมแต่งมาผมก็ค่อนข้างวางไว้ประมาณนึงว่าจะให้ใครร้องท่อนไหนอะไรเงี้ยก็แบบจะวางว่าท่อนเนี้ยน่าจะเป็นคนนี้ร้องน่าจะแบบหมายถึงว่าถ้าให้สมมติท่อน pre-hook เป็นเลโก้อะถ้าเป็นคนอื่นร้องก็จะไม่เพราะเท่าเลโก้ร้อง pre-hook แบบเราก็คิดมา
ภูมิใจไหมคะพี่คนนี้เลโก้ภูมิใจ
ภูมิใจไหมครับพี่คนนี้
ไม่เขาถามเธอ
เขาถามคุณ
เอาตอบแบบออกสื่อ
ตอบ
ไม่ต้องออกสื่อก็จะบอกว่าภูมิใจครับผม อยู่แล้วก็
ลุกแวบ
อย่างที่บอกครับว่าเราทั้งหมดก็ผ่านการคัดเลือกมาจากรายการ Survivor อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการคัดเลือกมันก็ มีอะไรที่เขาก็น่าจะมองเห็นอะไรสักอย่างในตัวของพวกเราอย่างเงี้ยครับผมก็ ทุกวันนี้เป็นเหมือนบทพิสูจน์ให้พวกเรา คุณค่าและคู่ควรกับสิ่งที่เราผ่านมาก่อนหน้านี้ดีกว่าครับผมทุกคนก็มี skill ที่เด่นในแต่ละทางอย่างเงี้ยครับผมซึ่ง อย่างทางนี้ก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากกับวงในอนาคตจะทำให้LYKN ได้มีเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วย แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็นลายเซ็นของตัวเองด้วย ก็ต้องขอบคุณพี่ตุ้ยมากครับผม
นอกจาก เพลงและซีรีส์
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ในฐานะ
เขาดาวเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับ
ไม่นานเกินรอ
บอกเลยว่าที่อยู่ตรงเนี้ยเป็นนักแสดงและเป็นศิลปินด้วย
เฮ้ยคุยขิงเลย
ซีรีส์ชื่อ Tempo Heart and Skip a Beat ก็เมื่อวานได้ปล่อย
เรียกว่าเป็นเหมือนแบบการเตรียมตัว
เตรียมตัว
EP สูตร
เป็นการแบบว่ารีวิวว่าแต่ละตัวละครเป็นยังไงบ้างแบบนิสัยเป็นยังไง แล้วก็แต่ละคนมีนิสัยยังไง
ใช่ ครับผม
เป็นเกริ่นๆปมตัวละครเล็กน้อย พอให้แบบทุกคนได้รู้จักว่า EP 1 จะเจออะไรบ้าง ในซีรีส์จะเจอแต่ละคนยังไงบ้าง
เพราะว่า EP 1 ก็ week หน้าแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ เพราะพวกเราตอนนี้ก็ใกล้ปิดกล้องแล้ว เหลือแค่คิวเดียวเท่านั้นใช่
ไม่เนี่ยเขาปิดตัว
สามคนนี้ปิดแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
ปิดตัวละคร
เหลือสามคน
เราสบายไปแล้วเหรอ
สบายแล้ว
จริงก็ไม่ยังแต่ว่าแต่ก็เรียกว่าสบายแล้ว
เรียกว่ารอเจอทุกคนที่ first EP
เรียกว่าปิดบทดีกว่า แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นปิดฉาก
ซึ่งเราจะมี first EP ด้วย เราจะมี first EP ด้วย
ถูกต้อง
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
ที่ SF Central World นะครับผมก็บัตรโซเอาไปแล้วในเวลารวดเร็ว
ก็เจอกันได้
ใครมีบัตรก็อยากให้มาเจอกันเยอะๆนะครับผม
เพราะว่าตกใจเหมือนกันตอนแรกเนี่ยว่าทำไมมันถึงโซเอาเร็วขนาดนี้จะพูดอะไรนะ
จะบอกว่าใครที่ไม่มีบัตรก็รอติดตามได้ใน GMM 25 ครับ แล้วก็ Netflix นะครับ
ได้ดูเมื่อไหร่
13 ธันวา
13 ธันวาได้เลยครับ EP แรก
2 ทุ่มครึ่งครับ GMM 25แล้วก็3 ทุ่มครึ่งเวลาของ Netflix เล่นกับเล่น5คนแล้วก็มีพีเอสแล้วก็หลายๆคนเลยครับใช่ที่แสดงที่
ชอบไหมคะการแสดง พอได้มาลองแล้วอะ
ผมว่าก็สนุกเลยนะครับ มันเป็นอีกแนวหนึ่งที่เรายังไม่เคยทำจริงๆ แล้วก็มันค่อนข้างต่างกับการมา perform บนเวทีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันปกติเรา perform บนเวทีคือเราต้องมองกล้องทุกกล้องอะไรพอไปถ่ายจริงๆเหมือน
ห้ามมองกล้อง
เหมือนเราลืมไปว่ามีกล้องอยู่ข้างหน้าเรา แล้วบางทีมา perform ก็เอ๊ะลืมมองกล้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันต้องแบบแยกแยะนิดนึง
แบ่งสองโลกนิดนึง แบ่งสองโลกนิดนึงครับผม
เลโก้ต้องทำได้ดี
เลโก้ต้องทำให้ดี อันนี้คือความคาดหวังของเสียง อันนี้คือเสียงคอมเมนต์เริ่มมาเหรอ คอมเมนต์เริ่มมาแล้วก็ เรียกว่าเต็มที่แล้วกันเต็มที่กับซีรีส์เรื่องแรกของตัวเองมากเลยครับ ก็ยังไงก็ หวังว่าจะทุกคนจะชอบ เพราะว่าผมรู้สึกว่าบททุกอย่างก็เขียนออกมาให้เป็นพวกเราในเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่แฟนคลับจะต้อง ภูมิใจแล้วกัน ใช่
ว่าเลโก้มีแบบมีรุ่นพี่ที่เคยเขาแสดงมาแนะนำอะไรอย่างเงี้ย
พี่ๆใน GMMTV เหรอฮะ
ไม่รู้
ครับก็เรียกได้ว่าแต่ว่าพวกเราเนี่ยก็ได้รับคำแนะนำจากพี่ๆในค่ายเยอะแยะครับผมเรื่องการแสดงซีรีส์กันเตรียมตัวกันแสดง
พูดไปสิคุณมองผมทำไม
ตะกักอะไรขนาดนั้น
มันก็เลยต้องเรียกว่าค่อนข้างที่จะผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกว่าดำเนินไปได้ด้วยดีครับขอบคุณคุณครูของพวกเราทุกคนนะครับผมครับ
พี่ๆเขาต้องมองเราขนาดนั้น
ลุ้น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 
ลุ้นลุ้นก็น้องพูดอยู่ก็ให้ความสนใจ คอสโม
เริ่มจากตุ้ยก่อน
ครับ
งานนี้ฟัง
ไม่ใช่โอ้
ทำอะไรนะ
อ๋อพี่นานี้
พี่นานี้ ครับผม
ทำให้สกายโกรธเพราะเรา
อ๋อ คือผมบอกเลยว่าแฟนด้อมทุกคนนะครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยเรื่องนี้ คือวันนั้นนะพี่นานีเขาทรายอยู่ ซึ่งเราก็เห็นว่าเอ้ยเขาทรายมันแบบมันเขาเราเหงาละเขาไม่เหงาหรอกเราเหงาเราก็เลยแบบเข้าไป แล้วมันมีกีตาร์อยู่ซึ่งวิลเลียมน่าจะรู้ดีว่าผมเนี่ยว่างเป็นร้องขยับเป็นเต้นนะครับผมนอนเป็น beatbox อยู่แล้ว ซึ่งวันนั้นว่างก็เลยไปร้องเพลงให้พี่นานีฟัง ส่วนหลังจากนั้นผมขอหยุดเล่น X 1อาทิตย์ครับ พอยังไม่ทราบเรื่องราวใช่ไหมพี่อง
แล้วเป็นไงพอเรื่องราวมันออกมาแล้วเราเป็นอีกหนึ่งตัวขับเคลื่อนเหมือนพี่เต
ก็พี่เตอีกแล้ว <laughs> ผมเป็นกลางแล้วกัน ผมรักพี่นานีและรักพี่สกายครับ แต่ผมรักตัวเองมากกว่าครับ
ถัดมาที่ฮง
เราต้องเลือกแล้วว่า
แล้วคลิปลอยซูเปอร์แมนลอยไปแล้ว
ครับผม
ไม่มีชื่อ unit ด้วยนี่ใช่ไหม
unit ว่าอะไรเราอ่ะเป็นแกนนำแล้ว
หงนิกายหงนิกาย
ไม่เขาเป็นฮงชีนิกาย
อ๋อฮงชีนิกาย
แต่ ถ้าเป็นนิกายฮงชีพระพุทธศาสนาก็น่าจะเรียกตัวไปด้วย
เป็นนิหงชีนิกายแล้วกันดีกว่า
safe safe ไปก่อน
ครับผมอะไรนะครับ
เป็นไงบ้างที่คลิปซูเปอร์แมนมันลอยไปแล้วมันบินตาม
รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่า เรียกว่าสำเร็จดีกว่าครับ
ทำไมเป็นความตั้งใจหรือว่าอะไร
ไม่เพราะว่าซูเปอร์แมนบินได้
อ๋อ
ถ้าคลิปมันบินไปแล้วก็ผมว่ามันเราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
ก็ถือว่ามองโลกในแง่ดี
ถูกแต่ว่าก็ยังมีคลิปแบบจากแฟนๆที่ cap ไว้แบบคอยเป็น
หลักฐานให้คนเบื้องหลัง
หลักฐานให้คนรุ่นหลังดูอะไรเงี้ยใช่
จริงๆเรายอมรับเราเป็นหัวหน้าด้อมไหม
ไม่ใช่ครับ
อุ้ย
เขาก็เป็นเพื่อนกันนี่ครับ
แต่ว่าเราดูแบบว่าสายตาท่าทางเราดูแบบว่า
เอ้าผมก็เห็นพี่สองคนเป็นเพื่อนรักกันมันก็ดีแล้วนี่ครับ
เราก็อยากเป็นเพื่อนเขาด้วยเราไม่มีเพื่อน
เรา เราอยากเป็นเพื่อนด้วยเราไม่ค่อยมีเพื่อนใช่
คือจะ support ไปเรื่อย
คือจริงๆผมรู้สึกว่า ตอนแรกที่รู้จักพี่อันนี้ค่อนข้างจะแบบกลัวๆนิดนึงรู้สึกว่าพี่เขามาดเยอะมากออร่ามัน
พุ่ง
ออร่ามันพุ่งมากอะไรอย่างนี้แต่พอไปรู้จักพี่เขาพี่เขาเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยครับแบบว่า แบบทุกอย่างเลยน่ารักมากแล้วก็พี่สกายด้วย คือผมไม่ต้องมองก็รู้เพราะว่าผมสวนกุหลาบกับพี่สกาย
มีแบบเชื่อมกันอยู่
ใช่ก็เลยแบบว่าเป็นสองคนที่ผมแบบเอ็นดูมากๆเลยครับใช่
ครับพี่หง
พี่เขาน่าจะดีใจครับ
มาที่เลโก้
เอ้ย
กับไดมอนด์
ล่าสุดไดมอนด์เล่นเกมแล้วเหมือนเขาให้เลือกว่าสมมติเลือกว่า วิลเลียมหรือนัทใช่ไหมแล้วก็มันมีชื่อเลโก้คนนี้ไดมอนด์เขาก็เลือกเลโก้เลโก้เลโก้ที่เป็นคนสุดท้าย
ผมว่ามันคือ ความสนิทสดใหม่ละกันครับผมเพิ่งสนิทกันก็เลย น่าจะ mention บ่อยนึกถึงบ่อยครับผมยังไงก็ ดีใจครับ
ที่ไปหาไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยหรือเปล่า
ก็มีโอกาสมันนานๆทีด้วยครับเพราะว่าวันนั้นก็ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้LYKN ก็มีงานเยอะมากเลยครับผมพอวันมีวันว่างก็มีคนพาไปเที่ยวก็ดีใจครับ
อ้าวพี่เขาไม่พาไป
ก็ทำงานมาด้วยกันเขาก็เหนื่อยไงครับ
ชอบการแตะบ่า
แล้วมีสายตา
ชอบการแตะบ่า
แล้วพี่นัทแบบไม่มีสิทธิ์ตอบนะ
สะดุ้งเลยว่า
ไม่แต่ ก็เรียกว่ามีการชักชวนมาเรียบร้อยแล้ว มีคุยมากันมาก่อนหน้านั้นแล้วด้วยนิดนึงครับผมวันว่างตรงกันพอดี อยากมีเพื่อนครับผมใช่
แต่หลายคนแซวว่าแบบถ้าเกิดจับเล่นซีรีส์ด้วยกัน สนใจไหม
อยาก collab ไหม
อยาก collab เล่นซีรีส์อะไร
ก็ต้องดูว่าซีรีส์เป็นบทบาทประมาณไหนอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมถ้าเกิดบทบาทเป็นอะไรที่เลโก้ได้ ประสบการณ์ใหม่ๆทำให้ตัวเองเก่งขึ้นก็ไม่ติดครับ ก็คือให้เล่นเป็นนั่นสตันแมน
เป็นตันแมน
สตันแมน
ทอมครูซ
ทอมครูซบทหมาหายอย่างเงี้ยก็ได้น่าเล่นดีฮะอยากเล่นดี
อ่ะ นะคะล่าสุดมีรูปเราที่แบบนางเอกเอามาจับเปรียบเทียบกับยาดา อ่ะพี่นัท
ผมแอบเห็นอยู่เหมือนกันแอบเห็นเพื่อนส่งมาเยอะมาก
เป็นไงบ้าง
คือส่งมาผมก็งงมาก เอ๊ะ ผมไปกับพี่อาดาตอนไหนเดี๋ยวว่าไม่ก็คือมันเป็นรูปที่ผมไปคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปที่ผมไปกับครอบครัวด้วย แล้วก็ เหมือนทำไมรูปมันเหมือนกันขนาดนั้นผมก็งงเหมือนกัน เพราะว่าแฟนคลับไปตัดคือเก่งมาก คือ จริงๆมาคนละที่ด้วยมั้งผมคิดว่า เพราะผมไปที่นู่นมันก็ไม่ได้ location คือไม่คุ้นเลยว่าแบบเป็นที่เดียวกับพี่ญาดา แล้วก็พอเห็นเขาตัดมาก็ งงจริงๆอะแบบทุกคนเพื่อนผมส่งมาเยอะมาก แล้วผมแบบ เดี๋ยวก่อนคือไม่มีอะไรเลยจริงๆ คือแล้วพี่ญาดาก็ทักมาหาเหมือนกันว่าแบบ โดนถามเหมือนกันเขาก็งงว่าแบบทำไม เราเห็นคลิปหรือยังแต่จริงๆแล้วผมก็เห็นแล้วผมก็บอกเขาไปว่าโอเคไม่มีอะไรชิลมากไม่มีอะไรเลยก็เราก็ร่วมงานกันเสร็จก็ไม่มีอะไรหรอกแยกย้าย
แต่ว่ารู้จักกับพี่เขาตอนที่เขามาเป็นนางเอก MV ให้เรา
ใช่ใช่
งงไหมเขาจับเปรียบเทียบกันใน account นั้นน่ะในคลิปนั้นน่ะ
อะไรนะฮะ
เปรียบเทียบตั้งแต่ location ยันกระเป๋า
จับผิดเยอะมาก
จริงๆใบนั้นคือผมเห็นคนใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะ และขับเก่งมากที่ตัดต่อคือเนียนมากผมยังงงเหมือนกัน
สเปคไหมคะ
อะไรนะฮะ
สเปคไหม
ก็พี่เขาก็นิสัยดีครับน่ารักดีน่ารักดีใช่
หลังจากเขาทักมาแล้วได้คุยกันมากขึ้นไหม
อ๋อ
หลังจากที่เขาทักมามีการได้คุยกันมากขึ้นไหม
ไม่มีเลยครับก็บอกเฉยๆว่าผมโอเคชิวๆเพราะพี่เขาคงก็คิดว่าเราไม่โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ผมก็บอกไปไม่มีอะไร
อ่ะอย่างวิน
ผมพี่ไปคุยกับใคร
ไม่ถามอย่าเรา
แล้วคดี
แล้วมีใครเหรอ
คดีเป็นไงบ้าง
คดี
เรื่องบ้าน
อ๋อเรื่องบ้านครับตอนนี้ก็ ยังเหมือนจับได้แล้ว จับได้เรียบร้อยแล้วครับก็คือแต่ว่ายังไม่ได้ของคืน100%ครับยังเหลือนาฬิกา กระเป๋าแล้วก็ของต่างๆเรื่องเครื่องพระอย่างเงี้ยที่ยังไม่ได้ได้กลับมาแค่ กีตาร์อย่างเดียว
แสดงว่าเขาเอาไปจำนำนะ
ก็ถือว่าน้อยอยู่นะ
ได้กลับมากี่เปอร์เซ็นต์คะจากที่เขาหายไป
ตีไปกี่เปอร์เซ็นต์อะผมว่าหายประมาณ4-5 อย่างได้กลับมาอย่างเดียว
25
ใช่ซึ่งแบบแต่ เหมือนเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขโมยนาฬิกาหรือว่าเครื่องพระไปแต่ว่า คือด้วยความที่เราพ่อผมบอกว่าวางไว้ตรงนั้นตลอดใช่แล้วแบบว่ามันหายไปมันแบบมันไม่ใช่ที่ที่คุณเคยเลยก็แบบ คือมันหายไปแล้วเรารู้กันเอง
แต่มันทำให้ว่าเรารู้สึกปลอดภัยขึ้นไหมคะเพราะว่าตอนแรกเหมือนเราห่วงว่าแบบพ่อแม่กลับไปอยู่แล้วแบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ เหมือนตอนนี้ก็ ผมก็แบบว่าคอยดูแบบว่า บอกพ่อว่าให้แบบว่าตั้งระบบความปลอดภัยให้ เคร่งมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็กล้องวงจรปิดให้เยอะมากขึ้นจากตอนแรกมีประมาณ7-8 ตัวก็แบบเพิ่มไป10 ตัวไปเลยอะไรเงี้ยทุกห้องให้มีหมดเลยอะไรเงี้ยใช่ประมาณนั้น